กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับเติ้ลท่าพระจันทร์รับเช่าพระนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 19 นะครับผมจะมาแนะนำพระเครื่องของหลวงปู่ดู่นะจริงๆ หลายรุ่นมากนะครับเยอะมากนะครับแต่ว่าวันนี้ที่ผมนำมาก็ส่วนหนึ่งนะครับประมาณ4รุ่นนะครับเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับนะฮะรุ่นแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือนี่ครับ นี่ฮะเหรียญหลวงพ่อทวดครับผมขออนุญาตนะผมเอาผ้ารองพื้น นี่ครับเห็นไหม นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับปี28นะครับหลวงปู่ดู่นะครับลักษณะก็คือจะเป็นหลวงพ่อทวดนะนั่งอยู่บนบัวนะครับข้างบนเขียนว่าหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับปี28แบบนี้นะครับด้านหลังนะฮะก็จะเป็นยันนะล้อมอีกแล้วนะฮะนี่นะครับ ถ้าท่านเห็นแบบนี้เนี่ยท่านรู้ได้เลยครับนี่ด้านล่างเขียนว่าสแกเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดของหลวงปู่ดู่นะครับแบบนี้นะครับมูลค่าเช่าหานะครับสวยๆนะ 5,000 ถึง 8,000 บาทผมรับเช่านะครับนี่นะให้ท่านดูในดีเทล นี่นะครับเป็นเหรียญพ่อทวดนี่นะ อย่างนี้นะ นี่นะครับ พ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนี่ นะครับ ผิวไฟแบบนี้แดงๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ท่านมีส่งมาได้เลยนะครับ ถัดไปฮะขออนุญาตครับพูดถึง ปรกละกันโอเคนะครับนี่ถัดไปนะครับเป็นปกนะครับนี่ นะฮะ ปึ๊บ นี่นะฮะ นะครับปกก็จะเป็นลักษณะนะครับปก7คือเป็นหน้าปก7ชั้นนะครับนะฮะฐาน3ชั้นแบบนี้นะครับแต่ที่สำคัญเลยที่ท่านจะแยกนะครับให้ท่านดูด้านหลัง นี่นะครับโอเค นี่นะครับ ด้านหลังเนี่ยข้างบนจะเป็นยันนะล้อมอีกแล้วเห็นไหมนะครับแล้วข้างล่างก็เป็นรัศมีนะแล้วก็เขียนตัวเลข2531สำคัญนะท่านดูตรงนี้ครับ โค้ดเป็นโค้ดโบท่านเห็นไหม นะครับโค้ดโบก็มี2ตัวนะครับท่านเห็นไหม นะครับแคปไว้ได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะ นะครับ พลิกมาด้านข้าง ท่านดูนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เม็ดเล็กจับยากมากเลย นะครับ ท่านเห็นไหมว่าจะมีขี้ปิ้นตรงช่วงกลางๆองค์พระเนี่ยนะครับปิ้นไปด้านหลังเลยนี่จังหวะนี้ท่านแคปเลยครับท่านแคปไว้ได้เลยครับ อันนี้เป็นจุดตายที่สำคัญนะในการพิจารณา นะครับแคปไว้ได้เลยฮะนั้นเห็นไหมตรงกลางเลยท่านเห็นไหม นะครับจะเป็นรอยโลหะปิ้นไปด้านหลังนะครับ นะครับอันนี้เป็นลักษณะที่สำคัญนะขอบตัดครึ่งแบบนี้ นะครับท่านมีแบบนี้นะครับท่านส่งรูปมานะครับพร้อมเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีนะครับนะฮะราคาก็อยู่ที่ 5,000 ถึง 8,000 บาทนะสภาพสวยๆแดงๆนะครับผมขอย้ำเรื่องสภาพสวยนะครับถ้าเกิดจริงๆผมรับเช่าทุกสภาพนะสวยไม่สวยก็รับหมดเพียงแต่ว่าพูดถึงสภาพสวยๆนะครับทีนี้พอสภาพไม่สวยเนี่ยราคาก็ลดหย่อนตามกันไปนะฮะ อันนี้ถัดมานะครับเรียกว่าเหรียญปฎิบัติธรรมนะครับเหรียญปฎิบัติธรรมเหรียญสภาพค่อนข้างสวยท่านเห็นไหมผมคัดมานี่แดงๆสวยๆเดิมๆหมดเลย นะครับ ให้ท่านสังเกตได้ง่ายนะครับเหรียญปฎิบัติธรรมนะครับด้านบนเนี่ยจะเขียนว่า2524นะครับด้านหน้าเป็นหลวงปู่ดู่นะครับด้านหลังเนี่ยนะครับจะเขียนว่าที่ระลึกในการปฏิบัติธรรมนะครับและที่สำคัญท่านเห็นไหมณล้อมอีกแล้วครับเห็นไหมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นยันณล้อมท่านเห็นไหมคือเป็นตัวณแล้วก็เป็นวนๆนะครับนะครับแบบนี้คือเหรียญหลวงปู่ดู่ปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็จุดตัวตัดที่สำคัญที่อยากให้ท่านชมนะครับ เห็นไหม ท่านเห็นรอยตัดตรงนี้ไหมนะครับ นะครับเห็นไหม นะครับแคปไว้ได้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะ นะครับ เห็นไหมเป็นรอยเว้าลงไป นะครับแคปได้เลยฮะ นะครับอันนี้สำคัญมากนี่เห็นไหมคลิปนี้นี่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับท่านดูจบนี่แค่ใช้เวลาไม่ถึง10นาทีนี่นะ เดินซื้อได้เลยนะครับ ผมลืมพูดถึงราคาไปนะครับราคาแบบนี้นะเหรียญปฏิบัติธรรมนะครับรับเช่านะสวยๆนะครับแบบนี้นะรับเช่าอยู่ที่ 10,000 ถึง 15,000 บาทเอาสวยๆนะครับเอาสวยๆนะครับหย่อนๆก็รับเช่าแต่ราคาก็จะไม่ถึงนี้นะครับโอเคฮะถัดมาครับเหรียญสุดท้ายที่จะพูดถึงในวันนี้แล้วนะครับนี่ เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเหนือพรหมนะครับพระพุทธเหนือพรหมหลวงปู่ดู่นี่ฮะ นะครับเอกลักษณ์ลักษณะเลยท่านดูเห็นไหมด้านบนเนี่ยเป็นพระพุทธนะครับด้านล่างเป็นพระพรหมธาดานะครับนี่ นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับณล้อมอีกแล้วเห็นไหมท่านเห็นไหมตรงนี้ นะครับเหรียญหล่อแบบนี้ท่าน สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าถ้ามีพระแบบนี้คือเหรียญหล่อพรหมหลวงปู่ดู่ <coughs> จุดสำคัญนะท่านดูโค้ดตรงนี้ครับ นี่ ท่านดูโค้ดตรงนี้ครับ นี่ฮะเห็นชัดไหมฮะ นะครับขออภัยนะครับพระผมไปเลี่ยมมานะครับ นะฮะโค้ดเป็นโค้ดรูปโบแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญ นะครับท่านเห็นไหม ด้านบนปลายเนี่ยนะครับซ้ายมือเราเนี่ยจะเหมือนมีขยักเห็นไหม สองขยักนะครับก่อนจะเข้ารูปตัวโบเห็นไหม นะครับ และหางเนี่ยนะครับก็จะแหลมๆออกไป นะครับ โค้ดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมี2ตัวตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้จดจำได้นะครับ เนื้อหาเนี่ยนะครับ เหรียญหล่อรุ่นนี้มักจะเป็นเกล็ดๆท่านเห็นไหมที่พื้นถ้าเรียบๆตึงๆเนี่ยไม่ได้ นะครับท่านเห็นไหม จะเป็นเกล็ดๆยิบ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 เลยนะครับเห็นไหม เห็นไหม นะครับนะครับมีดินไทยอย่างนี้นะครับดินดำๆอย่างนี้นะครับเป็นดินที่เกิดจากการหล่อ นะครับ ท่านมีแบบนี้นะลักษณะแบบนี้นะสวยๆนะครับถ้าเป็นเนื้อแดงนะครับรับเช่านะครับอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับถ้าเป็นเนื้อเหลืองนะรับเช่าอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับท่านมีแบบนี้ก็ส่งรูปพร้อมราคามาได้นะทุกช่องทางที่ผมได้ให้ไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่ส่งพระมาให้เช่านะครับขอบคุณมากจริงๆสำหรับทุกการไว้วางใจเลยนะยังไงก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้น้องด้วยนะครับแล้วฝากติดตามในคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับสุดท้ายนี้ก็ฝากช anel นะครับเติ้ลท่าพระจันทร์รับเช่าพระไว้ด้วยนะครับมีอัพคลิปนะครับทุกๆวันศุกร์ นะครับฝากพี่ๆติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่ใบมะกรูดปลูกมะนาวให้น้องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ love love ทุกท่านครับ